แมน
อันนี้คือเฝอเบิดเลยป่ะไหมคะ
แมนนี่เส้นเฟอบ้านสาเป็นยังไง
นี่ตัวนี้
อ่ะ
แบบนี้แต่ว่าอาจจะเส้นใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อันนี้คือเส้นเฟอบ้านนิสา
แม่นแต่ว่าเส้นเฝออยู่นี่น่าจะน้อยก่อน
เออ
อืม
น้อยกว่า
มันเป็นเส้นน้อยๆทั้ง
มันเฟอคือกันแต่ว่ามันสิเลือกได้หลายเส้นเด้
เขาเพิ่นสิเป็นเส้นใหญ่
มีแต่น้ำเดียวน้ำใสว่ะ
ร้านใส่น้ำตกนี่
น้ำตก
เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
น้ำตก
เอาเส้นเล็กวะ
เส้นใหญ่ หลายซ้ำใด
นี่เขาเอิ้นเส้นเล็กนี่นี่
เส้นใหญ่
เออเส้นเล็กเนี่ยบ้าน
นี่
ซ้ำใด
นี่เส้นใหญ่จะเป็นแบบนี้ลูก
เนี่ยเส้นเออเออเออ
เส้นใหญ่จะเป็นแบบนี้จ้ะ
เอ อเรียนรู้ตัว
เส้นใหญ่
อ๋ออยากรู้ว่าเฝอเส้นใหญ่อยู่นี่เป็นอะไร
เออ
อ๋อแบบคล้ายๆคันอยู่ลาวกับแบบก๋วยจั๊บ
ก็จับ
เออ
เอาเส้นหยังเส้นเฟอ
เอาเส้นเล็ก
เส้น
อืม
เล็ก
เอาซองใส่ครับแม่
เอาน้ำตกเหรอ
น้ำตก
น้ำตกทั้งสองมันบ่
ครับ
มีเนื้อมีซีนอย่างไร
แมน
มีแต่หมู
อ๋อเอาหมูก่อนนะ
สิ้นงัวอยู่คนมีสิ้นงัว
ก๋วยเตี๋ยว เออก๋วยเตี๋ยวหมู
สิ้นหยังอีก สิ้นไก่
สิ้นวัวสิ้นไก่สิ้นหมู
หมูกรอบ
หมูกรอบแม่
โอเคนั่งนี่ก็ได้ มาลองเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะ
อ่ะลองเบิ่งเนาะว่ารสชาติจะเป็นแนวใดอันนี้น้ำฟรีบ่
น้ำฟรีอยู่ลาวได้อยู่ลาวเป็นไหนอ๋อ
น้ำแข็งอยู่หั่น
ก็ขึ้นนำฮ้าน
คือน้ำห่าน
แม่น
ส่วนมากคนสิเอาขวดเป็นซุกมาตั้งให้เลยแม่นบ่
แม่นแต่ว่าคันแบบฮ้านที่แบบว่ามีลูกค้าเข้าหลายแต่ว่าบ่ก็ขึ้นนำคันบางฮ้านลูกค้าเข้าหลายแต่ก็มีแบบว่าให้บริการน้ำเองก็มี
เออ
ตามสบายลูก
อืม
คนละสไตล์เด้ฮ้านไผฮ้านมัน
อืม เลย เอาเข้าบ่เข้าเป้าบ่
ฮะ
กินข้าวใส่บ่หรือเอาแต่เฟออย่างเดียว
เดี๋ยวซิมเปิดก่อนถ้าบ่อิ่มค่อยกิน
<laughs> ยังคิดสิว่าบ่อิ่มอยู่บ่เดี๋ยวนะ
เอ้าถ้าอิ่มก็บ่ได้
เออลอง ลองก่อน
เออลองกันลองกัน
เออลองก่อน
เออ ลองซิมทางฝั่งไทยก่อนแหม
สิแซ่บคืออันอยู่ลาวบ่อยู่ลาวก็บ่ค่อยได้กินแต่เฝอนะ
อ่ากิน
ส่วนหลายกินแต่ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ต้มข้าวเปลือกกันบ่
ข้าวเปียกก๋วยจั๊บครับไป
ข้าวเปลือก
เออ
ข้าวเปียก
อันก๋วยจั๊บอันเส้นอุบลนั่นไหมเขาเอิ้นข้าวเปียกนะ
เส้นอันใหญ่ๆน่ะบ่
เส้นบ่แม่นเส้นข้าวเส้นยาวๆนั่นไหม
เออเออเออนั่นแหละ
ผม อันเขาเพิ่นเอิ้นข้าวเปียกอันนั้นนะ
อืมแต่คันก๋วยจั๊บก็จะเป็นเส้นแบบเปลือกไง
อืม
อันนั้นก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บหลอดอันนึงก๋วยจั๊บเส้น
คือเส้นนั้นเส้นก๋วยเตี๋ยว เออแม่นก๋วย
อืม
ก๋วยจั๊บยวนอันนึง
จั๊บหลอก
อืม
หลายก๋วยจั๊บเนาะอยู่ลาวอยู่ไทยนี่
อืม ก๋วยจั๊บอุบล
อยู่ลาวเว้าอย่างเดียวข้าวเปียกข้าวเปียกเลย
อืม
เออ
ข้าวเปียกหยังน้อ
อยู่ไทยมีบ่แบบข้าวเปียกเส้นใหญ่ๆหนาๆหั้นนะ
มีแม่เอามาขายอยู่ได้ยังมื้อเช้าแต่ว่ามันเป็นที่แบบเขาต้มสำเร็จ
หม้อใหญ่ๆ
แม่นจะใส่เลือดหมูใส่
ใส่เลือดบ่
แม่น
อืม
เออ
ๆอันนั้นเขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นต้มข้าวเปียก
แม่นบ่ <laughs> แต่ในหั้นเอิ้นก็ต้องข้าวเปียกแม่นบ่
<laughs>
อืมอยู่ลาวเอิ้นหยัง
ก็ ต้องข้าวเปียกเส้นใหญ่
อืม
อืม
โอเค
ก็สิคล้ายๆกันล่ะลูก
อืม แล้วก็ข้าวเปียกข้าว
อืม
แต่ว่าอยู่ไทยหั้นเอิ้นโจ๊กเนาะ
ครับ
แม่นบ่โจ๊ก
อืมอืมอืมโจ๊ก
อัน
โจ๊ก
โจ๊ก
โจ๊กโจ๊กโจ๊กบ้านบ่แม่ก็เป็นโจ๊กแบบนึงเด้โจ๊กเป็นข้าวต้มเด้
ข้าวต้ม
แม่นบ่
ข้าวต้มโจ๊กเละเด้
เอออันอยู่ลาวหั้นก็เอิ้นอันข้าวเปียกข้าวเพราะ
ข้าวเปียกข้าว โจ๊ก
ข้าวเปียกข้าว
ว่า
โจ๊กโจ๊กขนาดครับ ต้มโจ๊กขนาด
อันเฮ็ดเป็นแบบว่าเอาข้าวแต่บ่ได้เป็นเส้นเดะมันก็เลยเอิ้นว่าข้าวเปียก
อืม
เออ
ข้าวนะ
<laughs> หลายอย่าง
หลาย
ต่างอยู่
มัน
แต่ว่าก็คล้ายๆกัน
มาถ้าเบิ่งว่าการปรุงหม้อแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเป็นจั่งใด
แม่น
อยู่พู้นใส่บักเขือเล่นพร้อมเนาะเฝอเนาะ สิปาดบักเขือเล่นใส่พร้อม
แม่น มีหมักเล่นเพราะว่าตัวนั้นคันเป็นจั่งซั้นมันจะเป็นแบบว่าเนื้อแบบว่า ชิ้นงัวชิ้นหยังหั้นนะ
อ่า
ที่นี่เขาเจ้าก็บ่ได้ปรุงหลายแม่นบ่บ่อี
นะลองเครื่องปรุงดิ
ใส่เบิ่งก่อน โอ้
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเฝอไทยกับเฝอลาว
ลองเบิ่งเฝอไทย
เดี๋ยวถ้าอาหารมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีก
<laughs> มา มาแล้ว
ทุกคนนี่ เมนูของเราในวันนี้
ครับ
หอม
หอมบ่ เพิ่นได้อล่ะ หอมกันก็ได้ สิเบิ่งสูตรอลิสาปรุง
หิวข้าว
หิวข้าวใช่ไหม
<laughs> แม่น
ตื่นสวยบ่หนึ่งใดฮะ
นี่นะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยเนาะเพราะว่าได้มาแล้วก็จะเป็นน้ำตกน้ำตกก็จะเป็นแบบว่าใส่เลือดอะเนาะ
ใส่เลือดครับ
คือกันแต่อยู่ลาวเอิ้นนั่น คันว่าเป็นข้าวเปียกเนาะจะเป็นว่าน้ำข้น
น้ำข้นคันใส่เลือดน่ะ
ข้าวเปียกน้ำข้น
ข้าวปุ้นแจ่วขิงกันเนาะ เฮ็ดบ่เฮา
อยู่ไส
เฮ็ดอยู่ไทยนี่ เอาเบิ่งสูตรแล้วเฮามาลองตำเฮ็ดบ่
ไว้ มันต้องได้บีบได้มันบ่คือกันได้มันต้องเป็นว่าเส้นบีบ
บ่ ข้าวปุ้นอันนี้บ่ได้แม่นบ่ ข้าวปุ้นก่อบ่ได้แม่นบ่
บ่มันบ่คือกัน บ่ได้
อืม
คนละแบบค่ะ
คนละแบบ อ่ะ
โอ้ย
เอาละ
นี่ เดี๋ยวจะมาปรุงก่อนนี่ทุกคนกระตาผัก
ชิมก่อนนะ
บ่เอว่ามันเป็นพริกเผาว่ะ
แม่น
แบบพริกจีนี่มันบอก
นี่เด้เห็นบ่
อ๋อ คือเขาจะจีก่อนเพออยู่ลาวมันจะเป็นแบบว่าผักเผ็ดสดเลย
เอาบักสดๆเลย ตอนเข้าไปกินนั่นเลียดแปลงมันน่ะแซ่บอยู่ไอ้บักพริกบักเผ็ดมันพอดีไหม
แม่นบ่
บ่เผ็ดคัก
อยู่นี่เขาจะบ่ได้มีแบบว่าหมักเผ็ดเจียวเนาะ
มีไหม อืม
เขามีแต่
ก็แล้วบักเผ็ดเจียวก็มีนั่นดิ นี่ดิ
อ๋ออยู่พุ่นเหรอ
อยู่ปรุงนี่ดิ
อ่ะเอามาเผ็ดนี่ ใส่ เผ็ดบ่นี่
ลองดูก่อน
น้ำตาล ซอส ปกติมักใส่ซอสอันนี้แต่บ่รู้ว่าตัวนี้มันจะแซ่บบ่
น้ำส้มอยู่นี่ บ่แม่นบักนาวคืออยู่พุ่นเด้เป็นน้ำส้ม
ส้มสายชูอะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเขาบ่ได้ปรุงมะนาวอ่ะ
บ่ได้ปรุงบักนาวน่ะ
บักนาวก็มีได้ถ้าอยากได้แบบ
ใส่บ่ใส่บ่ครับบ่เคยใส่น่ะ
เออ
เอาบักนาวก็ได้ครับอ้าย
บักนาวเนาะ
ครับ
กินแบบ
<laughs>
ตีดังเลย
ได้
เขาเคยใส่แต่บักนาวน่ะ
เออได้
แม่น
เดี๋ยวให้พ่อ
แม่ก็มีบักนาวให้อยู่บอกโลด
อันนี้คล้ายๆเจลอ่ะ
ครับ
มันเป็นคือเจล
พริกเจียว พริกเผา
เอาพริกเผาบ่พริกเผาเอาใส่ลงเบิ่ง
เออ เดี๋ยวอยู่พุ่นเอิ้นพริกเจียวอะ
บ่มักพริกเผากับพริกเจียวบ่คือกันเจียวแม่นเขาเจ้าเอาไปจิ
แม่นบ่ เจียวใส่แคบหมูนะ
มักเผ็ดเจียวใส่น้ำมัน
โอ้
ให้มันเป็นแบบมันๆ
โอเคนี่
โดยขอบใจ
มะนาว
อืม อืม ชิมเบิ่งก่อน อืม แซ่บแล้วขอใส่มะนาวตืมอีกก่อน มักแบบส้มหวาน แต่ว่าใส่หมักเผ็ดยังบ่เผ็ดนะ ใส่ พริกเผาตืม
หรือการสิกินแต่ละครั้งนี่ต้องพิถีพิถันแน่หน่อยเนาะปรุงให้อร่อยใช่ไหม
อืม แม่นบ่แซ่บมันก็ปรุงบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บติ มา ให้ชิมเลยว่ะ
กินเลย
แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็ดมือก่อน มาเด้อพี่น้อง
ยืนตรงนี้
<laughs>
เปิดฟังคน
นี่เส้นมันคือแบบแตกต่างกันแฮงทุกคน
เดี๋ยวพุ่นมันเป็นเส้นแยกกันวะ
รู้สึกว่าอันนี้มันแบบ
น้อยกว่า
ติดกันแบบคืออันข้าวปุ้นเอ้ยบ่แม่นว่าข้าวเปียก
อืม
เป็นแบบเส้นแบบใสๆใช่นะปกติเฝอมันจะเป็นแบบว่าบ่ได้ใสแบบนี้นะมันจะเป็นแบบขาว อืม แซ่บ
<laughs>
แซ่บนำเราปรุงเฝอหั้นนะมักกินอยู่แบบว่า
ว่า
เรือนดีเรือนหยังหั้นนะบ่ดีคิดภาพออกบ่เรือนบุญน่ะเขาเจ้ามักมีเฝออะนะ
อ่าอ่า
อืมแต่ถ้าไปสั่งอยู่นอกก็บ่ค่อยกินดอกเฝอ
อืม คนที่สานน่ะ
เคยกินเฝออันเคยกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ไทยอะ เขามักเฮ็ดเป็นถ้วยเล็กๆหั้นนะบ่เอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะ
อืม
กินได้หลายถ้วยน่ะ
แม่นแซ่บ
อืม
แบบนั้นน่ะแซ่บ
ได้หลายรสถ้านักเที่ยวก็เอาเส้นเล็กถ้านักเที่ยวก็มีเหลียงเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาเฮ็ดจั่งซั้น
แม่นๆอร่อยเดะแบบนั้น แบบว่ามันกินได้หลายแล้วมันก็ เปลี่ยนแบบไปกินเรื่อยๆหั้นนะก็โอเคแซ่บ อันนั้นเราบ่ท่าปรุงเนาะแม่นบ่
เบิ่งบ่อีใส่มะนาว
อืม แซ่บทุกคน ตัวถ้วยน้อยนี่บ่ท่าปรุงแม่นบ่บ่เอ
แล้วแต่เลย เขาสิมีน้ำจิ้มใส่ให้แล้วเด้อ เขาสิถามว่ามักเผ็ดหรือบ่เผ็ด
แล้วก็ ส่วนหลายก็มีแต่ปรุงหมักเผ็ดเอาเอง
อืม
อืม แซ่บ มาเด้อทุกคนอืม ปรุง อัน ตอนนั้นหันยังวะ
สีอันนี้รองพื้นอยู่ยังบ่ทันได้แต่ภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วปะ
แม่นบ่
เบิ่งภายในก็ได้ปะ
ติดแอร์ว่ะติดแอร์แล้ว
ยังเหรอยังล่ะ
ตอนนั้นเอ้ยลินดามาแล้วนอนใส่
อีนานมากก็นอนในเมือง
โอ้เวลาเที่ยวมา
เที่ยวมาเอา ว่าอีนอนแล้วก็นอนชั่วคราวซื่อ
บ่แม่นเราไปนอนอันบ้านอันเสาอันนั้นว่ะ
ๆสาธิต
อ่า
บ่ทันได้ขึ้นแต่ว่าหั้นนอนชั่วคราวซื่อๆยามแขก
จากร้านก๋วยเตี๋ยวมานี่ก็บ่ได้ไกลนะทุกคนแบบอยู่แถวบ้านเลยอะ
ยามอลิสามาก็ให้อลิสานอนหลังนั้นนอนห้องแอร์เย็นๆบ่าวเอกก็มานอนห้องพัดลมดีกว่า
ทุกคนอันเขาไปอันร้านก๋วยเตี๋ยวน้องไหมคะบอกว่า
อายที่นอนแท้
ตัวเล็ก
อืม
ในกล้องตัวใหญ่
<laughs>
บางคนเนาะเห็นว่าอลิสาในกล้องคือว่าใหญ่คือว่าตุ้ยบ่ได้ตุ้ยนะทุกคนแบบ คือทุกคนเห็นตอนนั้นหันอลิสาจอย
อืม
จอยแฮงเลยแล้วเบิ่งในกล้องมันก็เบิ่งคือคนตัวใหญ่สินะแล้วบัดนี้หาตุ้ยขึ้นแน่แล้วมันก็เลยแบบว่าเบิ่งคือผู้ใหญ่กว่าเก่าแต่ที่จริงแล้วก็ธรรมดาเด้อทุกคนอย่าว่าอลิสาตุ้ยหลายเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าหลังๆคอมเมนต์แบบว่า
<laughs>
FC บอกว่าตุ้ยอลิสาอ้วนขึ้นอย่างประมาณนี้โอ้นอนนี่เหรอพ่อเอก เตียงแบบ โอ้
เอา
original เวอร์บ่อีก
ก็นอน เมื่อคืนนี่ไปก็นอนนี่จ้ะ
อืม
ก่อนนอนกินนมด้วยนะ
ใส่
เดี๋ยวบ่ได้ที
โอ้
เออก็
ใส่ มีผู้สาวเสื้อว่าใส่บ่อีกเบิ่งลูกอยู่ห้องนี้สิบอก
ยังว่าในสมบูรณ์แต่ก็ติดบัวแล้วก็พออยู่แล้วละมั้งเนาะ ติดบัวติดผ้าม่านมันบ่สา
ปิดเปิดไฟได้หรอ
ยังบ่ได้ต่อเข้ามา
ข้างนอกสิ
อะไรกันนะ
ข้างนอกคือเปิดอะไรวะ
บ่ทันได้ไฟเข้ามาเทีย
เอานอนมืดๆได้หรอ
ต้องขอเอ้าอันนี้มีต่อมาแต่หลังนั่น ต้องขอ
บ่ได้ เอาปลั๊กเสียบต่อมาติ
แม่นตอนหลังพุ่น
มีแต่ต่อพัดลมเหรอ
แม่นต่อไปมันก็ให้มันต้องขอทะเบียนบ้านเลขที่ก่อนมันก็จังสิเอาไฟมาติดตั้งให้
อืม
เออเขายังบ้านใดนี่อันนี้ไงห้องอยู่ดีมีแห้ง ให้รับแขกอยู่นี่
อืม
อันนี้ห้องอลิสาท่านได้มาเห็นไปเนี่ย
เห็นแล้วแต่ว่าตอนนั้นเห็นแต่โค้งแบบนี้แต่ยังไม่ได้เห็นอันนี้
อันนี้นะ อันนี้เป็น
ไฟ
ไฟจะเอาไว้คอมเห็นป่ะนะสังเกตว่าอีต่อไฟมาปุ๊บจะเอาคอมตั้งมานี่ปุ๊บ แล้วก็เตียงใส่นี่ให้คนนอน
บอลแล้วไฟนี้มันเป็นอย่าง
เป็นไฟสตูดิโอเลยเด้เนี่ย
แล้วเงงซื่อๆนี่หว่า
เออก็ประดับไปซื้อนั่นล่ะ
เออ
เห็น ตามระบบมันที่ซื้อ
อืม
เขาก็ใส่ผ้ามงผ้าม่านไปก็สิว่าเป็นตะเบิงอยู่บ่เฮืองใด
ประมาณเบิดปีนี้แล้วอยู่อ่ะ
ต้นแนวคันเฮาซื้อบัวมาติดซื้อผ้าม่านมาใส่ทาสีรอบนอกก็พออยู่แล้วแม่นบ่ซั่นน่ะ
คิดว่า อืม
อันนี้อ้ายก็บ่ทันได้เฮ็ดเที่ย หางบอยู่ทั้งสีภายในเอาแล้วนี่เก็บรายละเอียดอีกหน่อยนึงแล้วก็เอาเลย
อันนี้ทานแล้วว่าอะไรมันบอก
เอาเลยเอาอีกสิท้ายอีกรอบนึงอยู่อันมือมันเปื้อนใส่ เห็นครัวไป
ยังเห็นแต่ตอนนั้นคือแหละเอ็นยังบ่แล้วคือแหละบอกเอง
เฮียนบ่แล้วจักเที่ย
โอ้ เอาคือเมียนี่หอย
เข้าไปเลย
ตอนนั้นปลูกกะโลแล้ววะ
อัน ปู
ยังดี ตอนนั้นเห็ดอันนั้นหัน
กำลังเฮ็ดเนาะ
บ่เอกกำลังเห็ดยังบ่ได้ปลูกกะโลด้วยนี่
แมน แมน อันนี้เป็นหัวอาหารปลาเอามาห้อยไว้บ่ให้มดมาเจาะซื่อเราไปเกี่ยกบเกี่ยไก่เรา เกี่ยเป็ด
อาหารกบบ่นี่
พูนแล้วเลี้ยงกบเลี้ยงหยังอยู่พูน ฟังคุณไปเบิ่งบ่ ไป
นี่
แล้วเอาเกิบก่อนเอาเกิบก่อน
ย่างไปเลยว่ะ
ใส่เกิบก่อน กะพออยู่ดีแล้วอลิสาเนาะ ซ้ำนี่ก็ได้แม่นบ่
แม่น
ถือว่าเอาลูกเอาเมียสั่งครอบครัวอยู่ได้แล้วเด้เนาะ ได้บ่
ฟังเอาเด้อทุกคน
<laughs> ฟังกันเด้อติ
เดี๋ยวผู้สาวมาอยู่แล้วบัดนี้
หาให้แน่เด้อ
บ่ต้องหาว่าเอกเอามาย่านแต่ว่าห้องบ่พอบ่เอก
หือ
ผู้สาวหลายโพด
<laughs> หาบ่หาว่า ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกบบ่นะ
บ้านยูทูบเบอร์ดังนะเนี่ย
ยังไม่สวยเนาะ เสร็จทำความสะอาดดีๆก็สิบ่
ยังน่ายังบ่โดดกันแล้วแล้วบ่เอก
พออยู่อยู่ดอกเนาะสาเนาะ
เข้าทางไหนบ่เอก
ไปย่างไปเลย นี่เลยอันนี้บ่าวอีสิเลี้ยงกบเลี้ยงหอยมีทุกอย่างอลิสาปลดอันนั้น ปลดนี่ปลดนี่ปลดนี่ ปลดอยู่นี่ปลดลวดอยู่นี่ โอเค
ลงนี่วะ
ครับอันไหนเห็นบ่บ่หอย อันนี้เป็นบ่อหอยดินี่มันออกลูก
โอ้ เลี้ยงไว้กินนี่บ่
แม่น ออกแม่แพร่พันธุ์
เอิ้นว่าหอยหยัง
อันนี้หอยทอง
หอยทอง
คล้ายๆหอยเชอรี่นั่นแหละ
อืม
เห็นบ่ เลี้ยงไว้ยามนั้นมันก็ออกแม่แพร่พันธุ์มาเราก็หากินอยู่นี่โลด
อ๋อมีป่า
ปลาหางนกยูง
ป่าอืม
เอาไว้บ่เอาไว้ให้มันกินลูกน้ำไหม
อืม
เรื่องอันนี้บ่อหอยมันสิแยกชนิดหอยเชอรี่หอยปัง แยกชนิดอันนี้เป็นบ่อกบนี่ปลดนี่ปลดนี่
ฟังนี่ บ่อันนี้ฟังหอยหยัง
อันนี้ก็หอยทองคือกัน
แล้วแยกอยู่ใส่หอยแยกกันยัง
หอยปังอยู่พุ่นอีกอยู่ข้างพุ่น
โอ้ยอยู่คนละฝั่ง
อันนี้เป็นบ่อกบ บ่อเอเอาเป็นตัวหวกมา เอามาแต่เป็นตัวหวกเบิ่งเด้อเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เออมันกลายเป็นกบแล้วเห็นบ่
โอ้นี่นี่บ่ อืม
เอามาแต่เป็นตัวหวกน้อยๆนะ ใส่เห็นบ่
เด้ๆอยู่นี่
นี่นี่ นี่นี่ เออีกบ่โดนก็ได้กินนะ
ยังมีหลายบ่นี่โอ้ยได้อยู่ทางกลางพุ่นน่ะเต็มเลย
มัน
นึกว่าอีหยังนะ
ที่แรกมันตัวใหญ่แล้วสุดใหญ่มันเบิดแล้วแมันบ่อลิสากินเบิดแล้วก็เอาสุดใหม่มาเลี้ยง
ได้ขายบ่นี่
บ่ได้ขายแล้วประมาณ300กว่าตัวนี่แหละอยู่ในเนี่ย
จักมื้ออีกประมาณจักเดือนหนึ่ง
อีกเดือนนึงก็ได้ปิ้งแล้วนี่ได้ตำป่นละ
ใหญ่แล้ว
ประมาณนั้น
บ่มีงูมีหยังบ่
<laughs> บ่มีดอก ฮักบ่
คักคัก
วันโทสิไป
มาเยี่ยมบ้านบ่าวเอในฮอบจักเดือนบ่าวเอ
หลายเดือน
ล่าสุดตอนไหน
ตอนถ่าย MV
แม่น MV เดือน 2ตอนนี้เดือน
อืม
8แล้ว
อืม
กะ
เดือน 7
เดือน 7เดือน 7
อืม
5 เดือนพู้นนะทุกคน
ครับ
ดนเนาะแต่ว่าเบิ่งคือแบบบ่ได้ดนหยังเลยล่ะ ไปเดี๋ยวเรา
คลิปหน้าเดี๋ยวอ้ายสิพาไปนั่นเด้อ อันนี้เป็นเดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดว่าซอยพ่อซอยแม่เด้อ ไปลองเบิ่ง
โอเคได้ค่ะ
ไปรับจ้างบ่ เออไปรับจ้าง
ได้
โอเค
มาไทยทั้งทีมาอ่านอุดรทั้งทีเนาะก็อยากแบบว่า ใช้ชีวิตแบบว่าคนอุดรเขาเฮ็ดจั่งใดอิหยังทำมาหากินจั่งใดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าติดตามคลิปขับรถนะคะเพราะว่าจะเรียนขับรถอยู่ไทยเนาะเรียนขับรถหั้นอยู่ลาวก็เรียนแต่ว่ายังบ่ค่อยเก่งแต่ว่าจะมาเรียนอยู่ไทยเนาะเพื่อมันเก่งแล้วก็แบบเวลาไปขับอยู่ลาวมันก็คล่องแต่อาจจะแบบว่าสนกันกับเลนหน่อยหนึ่งเพราะว่าเลนอยู่ไทยมันขับเบื้องซ้ายอยู่ลาวขับเบื้องขวา
อืม โอเค
ไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายสบายดี
ไป